สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ค่ะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะทุกคน วันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปดูวันที่ 9 ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องคะใจเขียนผิดนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัย ใจให้เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 มา 6 0 5 4 7 นะคะ ทุกคนเบิ่งที่ละพี่น้อง 0660 มาอยู่ทางหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ 05บ่ได้จับให้พี่น้อง เลขเด่นประจำวัน 1 กับ 6 หลุดหมดนะคะ ทุกคน 6 0 5 4 7 เด่นมา 0 ค่ะทุกคนค่ะ เอาชอบก็ค่อยเรียนตามนะคะ เรียนผ่านค่อยตามนะคะ ทุกคน 5 เข้า 6 เข้า 7 เข้า 8 หลุด 9 เข้านะคะ ทุกคน เอาแล้วแต่มือเพิ่นสิเข้าสิหลุดพี่น้อง โอ้ยแอดมินก็นำบ่ทันนะคะ ทุกคน ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 10 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะ FC ขาจะได้เด่นอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะสำหรับคู่ที่เอฟลินจะจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวัน ถ้าไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกคน 0 ค่ะทุกคนมาดูค่ะ 06 07 04 02 9 ค่ะ 96 90 97 94 ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ FC ขาอยู่ที่ 9009 คู่ที่ชอบ 1 คู่นะคะ พี่น้องมือนี้นะคะพี่น้องมักเกาซี่ซี่เกานะคะ พี่น้องมักค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักผ่านนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขวันจันทร์นะคะ อยู่ที่ 2 กับ 7 เบิ้ลประจำวันคือ 22 และ 77 เลข 2 และเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ FC ค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไปพร้อมๆกันนะคะ เด่นวันนี้อยู่ที่ 0 และ 9 เด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 เป็น 02 20 07 70 นะคะทุกคน จับให้ทั้งสองคู่นะคะ 9 ค่ะ 9229 9779 9229บ่ได้จับให้จับแต่97ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องบ่มักให้ผ่านนะคะ ส่วน 0660 0440 9669 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า FC ชอบก็ตามได้ ถ้า FC ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เช่นเคยนะคะ พี่น้อง มีเข้าแล้วก็มีหลุดทุกมื้อพี่น้องคะไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวันอย่างที่บอกนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ FC ขาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆกันสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ